มือสอง JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัดอีกแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆเจ้าของขายเองค่ะ Nissan March นะคะ ราคาเงินสดค่ะทุกท่านตัดสดเลยนะคะ ในราคา 109,000 บาทค่ะ รถยนต์ปี 2016 หน้าใหม่นะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ ภาษี 69 โช๊คสตัน เบาะแต่งนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่ง ล้อแม็กค่ะ ยางนะคะ ยางก็ยังดีค่ะ ภายในกว้างๆนั่งสบาย มีจอ Android มีกล้องหลังนะคะ มีเครื่องเสียง 1 ชุด มีกุญแจรีโมท 2 ดอก มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องดีสภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ ของแต่งหลายรายการอยู่นะคะ ตามรูปเบื้องต้นเลยนะคะ รถมีเล่มมีเอกสารครบนะคะ ช่วงล่างก็แน่นหนึบ ภายในก็สะอาดกว้างสีเดิมค่ะ เล่มพร้อมโอนนะคะ รถอยู่นครปฐม 109,000 บาท ราคาตัดเงินสด สนใจโทรคุยติดต่อนัดหมายดูรถได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของตัวท่าน แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ